ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add LINE ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระปิดตามหาลาภหลวงพ่อวัดดอนตันจังหวัดน่าน ปีพุทธศักราช 2518 พิธีพุทธาภิเษกวัดเชตุพนวิมลมังคลาราม ในวันที่ 24 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2518 เวลา 7:30 น.มีพระสงฆ์ร่วมเจริญพุทธมนต์และพุทธาภิเษกประกอบด้วย 1. พระพรหมคุณาภรณ์เจ้าคณะภาค 9 วัดสระเกศ 2. พระธรรมปิฎกวัดชนะสงคราม 3. พระธรรมคุณาภรณ์วัดอรุณราชวราราม 4. พระเทพโสพลเจ้าคณะภาค 14 วัดเชตุพน 5. พระราชปัญญาสุธีเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี วัดชัยชุมพลชนะสงคราม 6. พระราชวิมลมุนีเจ้าคณะอำเภอลาดกระบัง วัดพระเชตุพน 7. พระทักการคณิสรวัดพระเชตุพน 8. พระวิเชียรธรรมคุณาธรเลขานุการเจ้าคณะภาค 14 วัดพระเชตุพน 9. พระอุดรคณารักษ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพน โดยมีพระเกจิอาจารย์ที่เข้าร่วมพิธีสำคัญครั้งนี้หลายสิบรูป อาทิเช่น สมเด็จพระธีรญาณมุนี วัดจักรวรรดิราชาวาสทรงเป็นประธานจุดเทียนชัย หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อเมียนวัดพระเชตุพน หลวงพ่อถิตวัดป่าเลไล พระอาจารย์วีระวัดปากน้ำภาษีเจริญ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเหมือนวัดกำแพง หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน หลวงพ่อจ้วนวัดพระพุทธบาทเขารูปช้าง หลวงพ่อมงคล วัดศรีมงคล พระอาจารย์พยนต์ พระอาจารย์นคร และพระอาจารย์กัสสปมุนี เป็นต้น และที่สำคัญยังมีพระเกจิอาจารย์ที่ลงแผ่นเงินแผ่นทอง และนั่งปกปลุกเสกพิเศษอีก อาทิเช่น หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อวัดดอนตัน หลวงพ่อเส่งวัดกัลยาณิมิตร พระอาจารย์ประเสริฐวัดพระเชตุพน พระอาจารย์มหาบรรจง วัดพระเชตุพน พระอาจารย์เขียน วัดพระเชตุพน หลวงพ่อจันทร์ วัดมฤคทายวัน หลวงพ่อแผ่ว วัดตโนดหลวง หลวงพ่ออมฤต วัดเวฬุวนาราม และประสบการณ์วัตถุมงคลของหลวงพ่อวัดดอนตัน ขอยกตัวอย่างจากหนังสืออนุสรณ์ของหลวงพ่อวัดดอนตัน ที่ท่านเจ้าคุณอมรสุทธี จัดทำไว้ดังนี้ 1. เมื่อวันที่ 4 กันยายน ปีพุทธศักราช 2518 เจ้าหน้าที่บริษัทแห่งหนึ่งได้ขับรถไปตรวจงานที่จังหวัดตาก พอถึงทางแยกกำแพงเพชรตาก ถูกคนร้ายดักยิงด้วยปืนลูกซอง กระสุนถูกหน้ารถแตกพรุนไปหมด จนเจาะถึงเบาะนั่งด้านใน นายวัลลภรีบสั่งให้น้องชายขับรถหนีจนถึงด่านตำรวจ ตำรวจตรวจดูสภาพแล้วว่าตายกี่คน พอนายวัลลภบอกไม่มีใครเป็นอะไรเลย ตำรวจก็งง นายวัลลภจึงชี้มือไปที่ผ้ายันและเหรียญของหลวงพ่อวัดดอนตัน และบอกว่าหลวงพ่อได้ช่วยชีวิตผมไว้ เรื่องที่สองเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2518 พันโทเทิดศักดิ์มาลม ได้ปฏิบัติงานประจำจังหวัดน่าน ได้นั่งเฮลิคอปเตอร์ลงบริเวณลานวัดสปัน อำเภอปัว หรือปัจจุบันคืออำเภอบ่อเกลือ พอไม่ทันไรก็ถูกพวกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ถล่มหนัก ทั้งตัวท่าน ลูกน้อง ชาวบ้าน พระ เณร ลงหลุมหลบภัยด้วยกัน เสียงระเบิด RPG ถล่มกุฏิพระพังยับเยิน แล้วลูกระเบิดลูกหนึ่ง ตกมาปากหลุมพอดี และปรากฏว่าระเบิดไม่แตก ปรากฏว่าเสมียนหนึ่งในผู้หลบในหลุม มีเหรียญและผ้ายันของหลวงพ่อวัดดอนตัน รุ่นงาช้างดำติดตัว เรื่องที่3เกิดขึ้นกับนายสิบท่านหนึ่ง ได้ปฏิบัติงานณกองทหารชายแดน พันล.213 จังหวัดน่าน ถูกคนร้ายยิงด้วยปืนลูกโม่ ตรงขมับล้มคว่ำ เมื่อเอามือจับดูปรากฏว่าแค่เลือดออกซิบๆและลูกปืนไม่เข้า ทหารรายนี้ได้พกเหรียญและผ้ายันของหลวงพ่อวัดดอนตัน รุ่นงาช้างดำติดตัว หลังจากเหตุการณ์นี้ท่านได้สะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อไว้มากกว่า 30 ชุด และเรื่องที่ 4 รายนี้พิเรนหน่อย เป็นคนขายปลาหมึกย่าง ได้ฟังลูกค้าที่กำลังนั่งกินปลาหมึก คุยกันว่าผ้ายันของหลวงพ่อวัดดอนตันกันไฟได้ เลยขอมาลองแล้วเอามาวางบนเตาปิ้งปลาหมึก ทันใดนั่นเอง ไฟในเตาทำเสียงดัง ฟุบ และดับหมดทั้งเตา เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ของวัตถุมงคลของหลวงพ่อวัดดอนตัน เพียงแค่คร่าวๆที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่